สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ในปฐมกาลบทที่ 4 พูดถึงเรื่องของชีวิตของคายินกับอาเบล คายินกับอาเบลนั้นพูดถึงเรื่องของการถวายบูชาหรือเครื่องบูชาของเขาเมื่อวานนี้ผมได้สรุปประเด็นที่สำคัญครับก็คือ สิ่งที่ทำให้พระเจ้าโปรดปรานอาเบลมากกว่าคายิน ก็คือเขาได้ถวายตัวของเขาและ เครื่องบูชาของเขานั่นหมายถึง ทุกอย่างที่เขาทำ เป็นการถวายเกียรติพระเจ้าเป็นการให้พระเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้นะครับ จะมาพิจารณาในมุมมองอื่นๆบ้าง ว่าทำไมพระเจ้าถึงโปรดปรานอาเบลมากกว่าคายิน พี่น้องครับเรามาดูหลักฐานในพระคัมภีร์นะครับ จากหลักฐานในพระคัมภีร์ในข้อที่5นะครับ แต่คายินกับของถวายของเขานั้น พระเจ้าไม่พอพระทัย คายินก็โกรธยิ่งนัก ก้มหน้าลง พี่น้องครับคายินนั้นตอบสนองต่อ การที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ชีวิตของเขาและ ของถวายของเขา แทนที่เขาจะกลับใจแต่คายินกลับโกรธพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นครับ พระคัมภีร์ในข้อที่3บอกว่าอยู่มาวันหนึ่งคายินนำพืชผลจากผืนดินมาเป็นของถวายแด่พระยาเวห์ส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของแกะมาถวาย นั่นหมายความว่าของถวายต่างกันในแง่ที่ว่าอาเบลนั้นนำ ของที่ดีที่สุด ของเขามาถวายพระเจ้า ในขณะที่คายินนั้นนำพืชผลจากแผ่นดินมาถวายพระเจ้าไม่เหมือนกันครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อที่4ได้กล่าวว่าเพราะอาเบลมีความเชื่อความเชื่อนี้หมายถึงความศรัทธาในพระเจ้า ในขณะที่อาเบลมีความศรัทธาในพระเจ้าแต่คายินนั้นไม่ได้ศรัทธาในพระเจ้าไม่ได้กลับใจใหม่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเท่าที่เขาควรจะเป็นเขาควรจะมีเขาควรจะเชื่อพระเจ้า และสิ่งนี้เองครับทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างอาเบล และก็คายิน หลายหลายคนนะครับได้พูดอย่างนี้ครับว่าความเชื่อของอาเบลนั้นเห็นได้ชัด จากการที่เขานำสิ่งที่ดีที่สุดจากฝูงสัตว์มาถวายพระเจ้า ซึ่งโมเสสได้อธิบายถึงเรื่องนี้ คำว่าจากสัตว์หัวปี ได้อธิบายถึงลักษณะการถวายของที่ดีที่สุด ก็คือหัวปี อาเบลนั้นแสดงว่าเขาได้ตระหนักว่าพระเจ้าเป็นผู้บุกเบิกและเจ้าของชีวิต ฉะนั้น ลูกหัวปี สัตว์หัวปีจะต้องถวายคืนแด่พระเจ้า นี่คือสิ่งที่คายินไม่ได้ทำ คายินไม่ได้นำผลแรกของพืชผลจากผืนดิน ไม่ได้นำผลแรกมาเป็นของถวายแต่อาเบลนั้นนำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันมาถวาย ไขมันของแกะนั้นแสดงว่าเขาต้องฆ่าแกะตัวนี้และเขาต้อง เผาบูชา เพื่อให้พระเจ้าโปรดปรานและพอพระทัยแสดงว่า เขารู้ ใจพระเจ้า พี่น้องครับอาเบลนั้นรู้ใจพระเจ้าจึงถวายสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าพอพระทัยและโปรดปราน ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับในชีวิตของเรานั้นเรารู้ใจพระเจ้าหรือเปล่าครับ เราได้รู้พระทัยของพระเจ้าหรือเปล่าครับ แล้วเราถวายชีวิตของเราที่พระเจ้าจะโปรดปรานชีวิตของเรา ชีวิตของเราที่สกปรกชีวิตของเราเต็มไปด้วยมลทินบาป ไม่น่าจะเป็น ของถวายที่ดีนะครับ ในทางกลับกันหากชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีความบริสุทธิ์ชีวิตที่ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าได้ชำระให้บริสุทธิ์ชีวิตที่ปรารถนาที่จะถวาย สละชีวิตของตนเพื่อพระเจ้านั้น จะเป็นเครื่องถวายเป็นของบูชาที่พระเจ้าจะโปรดปรานและพอพระทัย การถวายของอาเบลนะครับสอดคล้องกับศาสนศาสตร์การถวาย แต่การถวายของอายินนั้นไม่ได้สอดคล้องกับศาสนศาสตร์ ในสมัยต่อมาเลย พระเจ้าถือว่าเครื่องบูชาของอาเบลนั้น ได้มีเกียรติยศอย่างสูง ในขณะที่พระคัมภีร์บรรยายครับว่าพระเจ้าพอพระทัยอาเบลและเครื่องบูชาของเขา เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้นะครับเราสามารถที่จะบอกได้ว่า ท่าทีที่ไม่ดีของคายิน และอุปนิสัยที่เขาไม่ยอมกลับใจใหม่นั้นส่งผลต่อการถวายบูชาของเขา ส่งผลให้เกิดการที่เขาไม่ได้ถวายสิ่งที่ดีที่สุดแด่พระเจ้า เพราะฉะนั้น ในขณะที่อาเบลพยายามอย่างยิ่ง พยายามเป็นพิเศษเลยที่จะทำให้พระเจ้าโปรดปราน คายินเพียงแค่ปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น เพราะนั้นพี่น้องครับการที่เรามีความศรัทธาในพระเจ้านั้นเราต้องมีความพยายามอย่างยิ่ง มีความพยายามเป็นพิเศษ ที่จะทำให้พระเจ้าโปรดปราน ชีวิตที่พระเจ้าทรงโปรดปรานนั้นเป็นชีวิตที่รู้ใจพระเจ้า รู้พระทัยพระเจ้ารู้พระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา อย่าเป็นเพียงคริสเตียนที่ปฏิบัติหน้าที่ศาสนกิจคือมาโบสถ์วันอาทิตย์ถวายทรัพย์แล้วกลับบ้าน แต่พระเจ้าต้องการให้เราทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ครับ พระเจ้าต้องการให้เราเชื่อฟังพระองค์ครับพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ครับพระเจ้าต้องการให้เราทำตามพระมหาบัญชาก็คือการสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระเยซูครับ เพราะฉะนั้น การขาดหายไปของผลแรกก็คือท่าทีที่ดีในขณะเดียวกันก็ทำตามแค่ปฏิบัติหน้าที่ ไม่ได้ถวายสิ่งดีที่สุด ท่าทีนี้พี่น้องครับพระเจ้าไม่พอพระทัย นี่คือการขาดหายไป พี่น้องครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ละเอียดละออนะครับไม่มีอะไรปกปิด พระเจ้าไปได้ ไม่มีอะไรหลบเลี่ยงพระเจ้าได้ เราทั้งหลายถวายอะไรกับพระเจ้าครับ เราถวายสิ่งที่ดีที่สุด หรือว่าเราถวายแบบคายิน เราถวายแบบอาเบลหรือเปล่าครับ การถวายของเรานั่นหมายถึงชีวิตของเราถึงมาตรฐานของพระเจ้าหรือเปล่าครับหรือว่าเราจะเหมือนกับคายินว่าเขาได้ยับยั้ง เขาได้ยักยอกสิ่งที่ดีที่สุดจากผลผลิตของเขาไว้สำหรับตัวเขาเอง นักวิชาการพระคัมภีร์ บางท่านนะครับ มีความเห็นแบบนี้ครับว่า อาเบลนั้นได้ตระหนักถึงความจำเป็น สำหรับการตายของตัวแทนที่จะมีชีวิตที่จะไถ่บาป ตัวแทนที่จะมีชีวิตที่ไถ่บาปนั้นหมายความว่าคือเป็นลูกแกะหรือ ลูกหัวปีของสัตว์ ฉะนั้นการตายของลูกหัวปีนั้นเป็นการตายของตัวแทนที่เขาจะรับการยกบาปจากพระเจ้า นี่ครับคือสิ่งที่อาเบลได้ตระหนักถึงความจำเป็นเรื่องนี้แต่คายินนั้นไม่ได้ตระหนักอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคายินได้เรียนรู้จากอาเบล คายินต้องไม่โกรธครับ คายินต้องกลับใจใหม่ครับและคายินก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะครับ ทั้งที่เขาได้เรียนรู้ว่าสัตวบูชานั้นทำให้พระเจ้าพอพระทัย ในทางตรงกันข้ามครับเขานำพืชผลจากแผ่นดินที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเขาน่าจะเรียนรู้ครับว่าพระเจ้าพอพระทัยอะไรบ้าง แต่แท้จริงแล้วผมได้เรียนไปแล้วนะครับว่าธัญบูชานั้นก็เป็นเครื่องบูชาได้เหมือนกันครับพระเจ้าก็โปรดปรานเหมือนกันครับแต่พระเจ้าโปรดปรานชีวิตของคนถวายบูชาและท่าทีของคนถวายบูชามากกว่า และการถวายบูชานั้นจะเป็นการถวายบูชาที่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่พระองค์ต้องการหรือเปล่านั่นแหละครับอาเบลตอบคำถามได้แต่คายินไม่รู้ คายินไม่เข้าใจ และคายินก็ ละเลยเรื่องนี้ ฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือความแตกต่างระหว่างคายินกับอาเบล และที่สำคัญที่สุดนะครับ ใน ข้อที่7และข้อที่8พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าเจ้าทำดี เจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับไม่ใช่หรือ คำว่าทำดีนั้นก็คือนอกจากท่าทีที่ดีแล้วการประพฤติปฏิบัติของเขา ก็ต้องเป็นที่พอพระทัยและโปรดปรานของพระเจ้าด้วย และพระคัมภีร์ได้พูดต่อไปนะครับว่า ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากตะครุบเจ้า เจ้าต้องเอาชนะบาปนั้น คำว่าบาปกำลังหมอบอยู่ที่ประตู มีความหมายว่าบาป กำลังรอเวลาของมันอยู่ที่จะตะครุบ ที่จะครอบงำผู้ที่เปิดประตูรับมันครับ ผู้ที่เปิดประตูให้มันแน่นอนครับย่อมต้องแพ้เพราะเนื่องจากว่าบาปมันกำลังหาช่วงเวลาหาโอกาสหา สิ่งที่เหมาะสมในการที่จะเข้ามาตะครุบ นี่คืออำนาจของบาปครับและนี่คือผลลัพธ์ที่น่าสลดใจของความบาป มันสามารถครอบงำคนที่เปิดประตูรับมันได้ ชีวิตของเรานะครับพี่น้องครับต้องระมัดระวังครับ เราต้องรู้ว่าบาปมันอยู่รอบตัวเราเหมือนมารซาตานที่วนเวียนอยู่ดุจสิงห์คำราม มันพยายามที่จะลักฆ่าและทำลายเรา พี่น้องครับบาปนั้นก็คือสิ่งที่มันสร้างขึ้นมา บาปนั้น คือผลงานของมัน ที่มันอยากจะให้เรากบฏต่อพระเจ้าและไม่เชื่อฟังพระเจ้า บาปนั้นเป็นอะไรที่เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของมันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องระมัดระวังครับบาป หมอบอยู่ที่ประตูเราต้องไม่เปิดประตูรับมันครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ ที่ทำให้พวกทั้งหลายนั้นได้รู้ถึงท่าทีในการถวายบูชาท่าทีในการรับใช้พระองค์ท่าทีที่เรามีอยู่ในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาเพื่อให้สิ่งต่างที่หลายเรียนรู้ในวันนี้นั้นจะเป็นเหตุที่ทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตการรับใช้เปลี่ยนแปลงท่าทีภายในใจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ข้างใน ของพวกข้าพงทั้งหลาย ให้ได้รับพลังฤทธิเดชและอำนาจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่ดำเนินชีวิตและสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาข้าพงค์และพี่น้องของข้าพงค์ทุกทุกคนพระองค์เจ้าค่ะให้มีชีวิตที่พระองค์ทรงโปรดปราน ให้มีชีวิตเหมือนอาเบล ถูกข่มเหง ถูกเข้าใจผิดหลายสิ่งหลายอย่างแต่อาเบลนั้นก็ยัง พยายามอย่างยิ่งที่จะ เรียกร้องให้พระองค์พอพระทัย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของอาเบล และเป็นบทเรียนชีวิตของพวกข้าพงหลาย สิ่งเหล่านี้ข้าพงหลายพร้อมใจอธิษฐานกราบทูลขอบพระคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ได้ยินพระองค์ทรงเรียกในจิตใจ จงเดินตามมาอย่าหันมองกลับหลังไป ยอมให้พระองค์นำทุกเส้นทาง พระองค์ทรงเป็นเจ้าของทั้งชีวิต ขอทรงครอบครองความคิด การตัดสินใจ ทำสิ่งไหนเมื่อไรข้าพร้อมเชื่อฟัง ในสวรรค์เบื้องบนนั้นเป็นไปอย่างไร ในโลกนี้ก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้น ตลอดชั่วชีวิต และในทุกๆวันข้าจะทำตาม มอบความฝันทั้งสิ้นที่มีในจิตใจ มอบถวายชีวิตให้เป็นการรับใช้ ข้าไม่มีเงื่อนไข ยินยอมได้ทุกอย่างโปรดทรงนำพา ให้เป็นไปตามพระทัย ไม่ว่าทรงวางข้าไว้ ในที่ไหน ให้ทำอะไรสิ่งใด จะทำทุกอย่าง โปรดเมตตา ให้ข้ารับใช้พระองค์ ในสวรรค์เบื้องบนนั้นเป็นไปอย่างไร ในโลกนี้ก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้น ตลอดชั่วชีวิต และในทุกๆวันข้าจะทำตาม มอบความฝันทั้งสิ้นที่มีในจิตใจ มอบถวายชีวิตให้เป็นการรับใช้ ข้าไม่มีเงื่อนไข ยินยอมได้ทุกอย่างโปรดทรงนำพา ให้เป็นไปตามพระทัย ในสวรรค์เบื้องบนนั้นเป็นไปอย่างไร ในโลกนี้ก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้น ตลอดชั่วชีวิต และในทุกๆวันข้าจะทำตาม มอบความฝันทั้งสิ้นที่มีใน จิตใจ มอบถวายชีวิตให้เป็นการรับใช้ ข้าไม่มีเงื่อนไข ยินยอมได้ทุกอย่างโปรดทรงนำพา ให้เป็นไปตามพระทัย